คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ระเบิดความมันกันนะคะเขาบอกว่าเป็นการแห่นาคที่โหดมากๆแล้วก็หนึ่งเดียวในโลกคนแน่นหมู่บ้านลุ้นระทึกกันสุดๆเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอ้โห
จะได้บวชไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยก่อนแน่นๆอุ้ยอุ้ย
โอ้ดูสิ หามโยนเหวี่ยงมาครบเลยค่ะ
หลังเดาะมาแล้ว
ดูสินี่เป็นการแห่นาคนะคะที่ถือได้ว่าโหดที่สุดเลยค่ะภาพที่คุณเห็นนี้นะคะเขาบวชกันจริงๆนะแล้วกว่าจะเข้าโบสถ์ได้เนี่ยโอ้โห เนี่ยโยนเหวี่ยงกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่ลานวัดตาแขกนะคะอยู่ที่หนองตูมค่ะที่ภูเขียวชัยภูมิอยู่บนแค่ไม้เนี่ยแหละค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ งานนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะท่านอนันต์นาคนิยมไปเป็นประธานด้วยค่ะแห่นาคโหดเหลือเกินอ่ะเป็นการอุปสมบทหมู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนาคหลายคนมากเลยที่ถูกหามโยนเหวี่ยงอย่างนี้ค่ะพิธีนี้เริ่มตั้งแต่เช้านะพ่อแม่เขาก็ปรงผมนาคกันนะคะและจากนั้นพอปรงผมเสร็จก็มารวมตัวกันที่วัดตาแขกเนี่ยแหละค่ะเป็นวัดประจำหมู่บ้าน นี่ไหว้ศาลตาปู่แล้วก็มีการบายสีสู่ขวัญนาคนะคะแล้วมันสนุกกันตรงหามโยนเหวี่ยงเนี่ยแหละค่ะสุดพลังจริงๆนะคะเพื่อนๆพ่อนาคค่ะก็เหวี่ยงกันสุดตัวเลย
ครับ
โอ้ดู นี่ขอขมากันเรียบร้อยนะคะบอกกล่าวกันเรียบร้อยเดี๋ยวจะบวชแล้วนะก่อนจะมาโดนโยนแล้วก็เหวี่ยงกันแบบนี้นะคะก็หามกันมาก่อนค่ะโอ้โหปีนี้นะคะสนุกสนานกันไปค่ะมีนาคเข้าร่วมอุปสมบททั้งหมด7รูปด้วยกันนะคะ สนุกสนานคุณผู้ชมค่ะแต่จริงๆมันแฝงไว้ด้วยความหมายนะเพราะอะไรมันคือบททดสอบความอดทนของลูกผู้ชายค่ะ
ครับ นี่
ทั้งกายและใจเลยนี่เห็นไหมต้องผ่านการโยนเหวี่ยงแบบนี้นะคะกว่าจะเข้าวัดได้เนี่ยอุปสรรคมากมายเหลือเกินค่ะกว่าจะได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่นะคะ
อืม
มันเหมือนกับเป็นการระลึกถึงความทุกข์ยากของคนเป็นแม่
โอ้
กว่าจะเบ่งลูกออกมาเนี่ย <laughs> คิดดูแล้วกันนะกว่าลูกจะออกมาได้อ่ะ
ถึงแม่นาคยืนมองอยู่นะเลี้ยงมากว่าจะโตแม่ไม่เคยเขย่าแรงนี่เพื่อ
<laughs>